สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมผ่านทางแฟนเพจ Facebook Nation ที วี ยี่สิบสอง นะครับ เอาละครับวันนี้เรามาต่อกันที่บรรยากาศของงานครบรอบ ยี่สิบ ปี Nation ที วี หนึ่ง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในขณะนี้ ทางหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับแล้วก็เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ก็คือคุณอุตตมะสาวนายน และ คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับ พร้อมสมาชิกพรรคพลังประชารัฐบางส่วนนะครับได้เดินทางมาให้เกียรติ อวยพร อย่างสถานีโทรทัศน์ Nation ที วี ยี่สิบสอง นะครับอยู่ในห้องรับรองแขก ในขณะนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชน ในหลากหลายประเด็นทั้งเรื่องของการอวยพรทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง รวมทั้ง การ พูดถึงประเด็น ในพรรคพลังประชารัฐในขณะนี้ด้วยนะครับ นี่นะมีคุณสนธิรัตน์อยู่ในห้องมีคุณอุตตมะ มีคุณฉายบุญนาคนะครับแล้วก็กองบรรณาธิการเครือเนชั่น คุณอุดศักดิ์พงษ์อักษร มีมาดามเดีย แล้วก็มี โอหลากหลายท่านนะฮะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับที่ ทยอยเดินทางติดตามเข้ามาครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับประมาณ ตามกำหนดการเนี่ยก็คือจะมีบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง จะมาร่วมอวยพรแสดงความยินดีกับ Nation ที วี ยี่สิบสอง นี่เป็นบริเวณชั้นสอง ของอาคารสำนักงาน แห่งใหม่ของ Nation ที วี ยี่สิบสอง บรรยากาศชื่นมื่นนะครับเป็นการ พบปะ พูดคุยกันโอ้โหหลากหลายประเด็นเมื่อสักครู่นี้ให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวรอติดตาม ทาง Nation ที วี ในทุกรายการให้ดีนะครับ ประเด็นเกาเหลาความขัดแย้งต่างๆในพลังประชารัฐก็ดีเพราะว่าในขณะนี้ทราบว่ามีคณะกรรมการบริหารพรรคของพลังประชารัฐ บางท่านได้แถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับและนี่เป็นความเคลื่อนไหวบรรยากาศสดๆจาก Nation ที วี ครับที่ เราได้จัดงานเล็กๆครับเป็นการฉลอง Happy Birthday วันครบรอบ ก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอนุชานาคาใสนะครับมีคุณสันติพร้อมพัฒน์ นี่เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ทาง กรรมการบริหารพรรคของพลังประชารัฐที่ได้ประกาศลาออกมาเมื่อสักครู่มีมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด คนด้วยกัน และในส่วนหนึ่งก็อยู่ที่นี่แหละครับ เนชั่นทีวี ยี่สิบสอง มีกองบรรณาธิการบริหารของเครือเนชั่นนะครับ ฐานเศรษฐกิจ นี่เราแอบอยู่อยู่ด้านนอกห้องนะครับ อาจจะภาพไม่ชัดเจน คือมาในจังหวะประเด็นร้อนพอดีเลยนะครับ ประเด็นร้อนที่หลายคนเนี่ยกำลังติดตามรอ ว่าตกลงแล้วจะจบลงกันได้อย่างไรความขัดแย้งต่างๆ โอ้โห แล้วก็ท่ามกลางที่ Nation ที วี นี่ กำลัง ฉลอง ฉลองกันเล็กๆนะครับ แต่แน่นอนนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ วันนี้เป็นวันดีนะครับของ Nation ที วี ที่จะก้าวต่อไป ทางเครือ Nation เองนะครับ รวมถึงพนักงานของในส่วน ทีวี ยี่สิบสอง เนี่ย ช่อง ยี่สิบสอง ก็ยืนหยัดที่จะเคียงข้างสู่สังคมเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญส่งต่อ ความสุขนะครับ แล้วก็ข่าวสารที่ครบรอบด้านทุกมิติ นี่เป็นห้องกระจกใสนะฮะผมก็จะพยายาม เกาะติดให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นแฟนๆรายการนะครับ ที่ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook Nation ที วี ยี่สิบสอง อีกสักครู่หนึ่งก็จะเดินทางขึ้นไปยังออฟฟิศหรือว่า สตูดิโอด้านบนนะครับของ สถานีของเรา คือห้องจะค่อนข้างเล็กนะครับ ห้องรับแขกจะค่อนข้างเล็ก แต่ก็ อยู่กันทุกคนก็มีมาตรการป้องกันก่อนที่จะเข้าสถานีแล้วก็มี จุดตรวจคัดกรองเข้มข้นนะครับ มีเครื่องสแกนอุณหภูมิ แบบอัตโนมัติแบบอัจฉริยะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แค่เข้าไปยืนสแกนบอกอุณหภูมิทันทีโดยไม่ต้องมีเจ้าเครื่องเอ่อแบบยิงแบบปืนนะฮะ แต่นี่ใช้สแกนผ่านกล้องนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ทางทีวีเราก็อยู่ระหว่างการนำเสนอข่าวสารในเรื่องของพลังประชารัฐเช่นเดียวกันว่า สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในพรรคที่เกิดขึ้นนั้น นี่ครับมีการเปิดโหวตด้วยนะครับว่าใครเหมาะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระหว่าง ทีมของคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์แล้วก็มีทีมของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และคุณอนุชานะครับ นี่เราแอบดูกันอยู่แบบโอ้โหหลังห้องแบบเกาะติดมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นเป็นช่องทางเดียวนะครับที่ท่านจะได้เห็นภาพแบบชื่นมื่นที่ อยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวมากนะครับในห้องนี้แล้วก็ติดตามข่าวสารไปในตัวด้วยคือเมื่อช่วงเช้าก็มีหลากหลายท่านนะครับ บรรดานักการเมืองบรรดาภาคธุรกิจภาคเอกชน หลายหน่วยงานหลายองค์กรนะครับภาครัฐด้วยเดินทางเข้ามา มอบปัจจัยสิ่งของถุงยังชีพแล้วก็ข้าวสาร เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่จะฝากให้ทางเนชั่นช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า แล้วก็มีสารจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มอบมาอวยพรแก่เนชั่นทีวี ยี่สิบสอง ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วย เอาละ นี่แหละครับบรรยากาศในห้องรับรองนี่ครับก็จะเป็น นี่ฮะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยท่ามกลางมาตรการดูแลเรื่องของสาธารณสุข ของ ทางภาครัฐที่ได้กำหนดเงื่อนไขแล้วก็รณรงค์ให้ช่วยกันร่วมกันครับ โอ้ข้างในนี่โอ้โหประเด็นเนี่ยอย่าได้พูดถึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะรอสักครู่คือเมื่อกี้นี่ฟังตอนให้สัมภาษณ์แล้วคุณสนธิรัตน์ ผมจำได้อยู่วรรคหนึ่งเนี่ยนะจำได้แล้วก็ได้ยินกับหูเลยเรื่องของเอ่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วคุณสนธิรัตน์ก็ฝากด้วยว่ามีผู้ไม่หวังดีมีผู้ที่จงใจสร้างความเกลียดชังแล้วก็ ขัดแย้งเกิดขึ้นในในในกลุ่มก้อนการเมืองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดอย่างชัดๆนะฮะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะทีมงานเราเก็บ ข้อมูลแล้วก็ สิ่งที่ให้สัมภาษณ์ไป เมื่อตะกี้นี้เดี๋ยวเราจะมาจัดการนำเสนอนะครับแล้วก็ ดูซิว่าในมุมของคนที่เป็นกรรมการกรรมการบริหารพรรค นะครับรวมถึงการบริหารพรรคในพลังประชารัฐจากนี้ไปเนี่ยโอ้โหท่ามกลาง ความขัดแย้งว่าตกลงมีการเชียร์ให้คะแนนฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับว่าตกลงแล้วจะ สู่สันติสุขยังไงได้บ้างนะฮะโอ้โหต้องติดตามนะครับถือว่าเป็นเกาเหลาภายในที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยรอลุ้นโดยเฉพาะคอการเมืองในกลุ่มก้อนพลังประชารัฐด้วยนะครับ นี่นะ ก็ให้ดูบรรยากาศจากนี้นี่เราอยู่บริเวณหน้าห้องออกอากาศของ สถานีส่งของทางภาคพื้นดินนะครับก็คือทาง เอ็ม ซี อาร์ Master Control Room ควบคุมระบบการออกอากาศนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากห้องรับแขกอยู่ชั้นสองนี่เองครับบันไดที่เราขึ้นมานี่คือมียี่สิบสองชั้น ตรงกับหมายเลขช่องนะครับออกแบบมาโดยเฉพาะเลย ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มเบาบางลงแล้วผู้คนก็เริ่มเบาบางลงแล้วอาหารการกินยังพอมีอยู่นะครับนี่ ก็วันนี้มีมีทั้งโอ้โหเรียกว่ากำลังใจ มีเค้กอวยพรมีภาคธุรกิจสนับสนุนเรามาตลอด ยี่สิบ ปีบ้างก็เป็นเจ้าใหม่รายใหม่ก็มาแสดงตัว ขอ ยืนเคียงข้างนะครับสู่กับการนำเสนอข่าวสาร คู่กับสังคมไทยแล้วก็ความช่วยเหลือมอบให้แก่ทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่ได้รับความเดือดร้อนท่ามกลางภาวะวิกฤตมหันตภัยร้ายๆใดๆก็แล้วแต่นะครับเราจะเป็นช่องทางเป็นส่วนหนึ่งที่ จะนำเสนอนะครับแฟนๆรายการที่คอมเมนต์ อวยพรเข้ามาขอขอบคุณนะครับบ้างก็ inbox เข้ามากันเยอะเนี่ยผมอ่านดูโอ้โหไม่ไหวเหลือเกินคือเยอะมากนะครับบางคนก็โอ้โหแบบ ส่งมาให้กำลังใจแบบ ล้นหลามยาวเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยครับผมอ่านไม่หมดจริง ก็ขอบคุณทุกคำแนะนำขอบคุณทุกคำเตือนนะครับถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วตลอดวันนี้จะมีผู้ประกาศข่าวนะครับ ของเนชั่นมีนักข่าวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนี่ยจะผลัดเปลี่ยนแวะเวียนกันมาต้อนรับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของผู้สนับสนุน ถือว่าใจดีมากๆเลยนะครับบ้างก็ มารอกันอยู่ด้านด้านนอกนะครับแล้วก็นำสิ่งของข้าวของมาบริจาคให้ด้วยอย่างที่เห็นนี้แหละครับ นี่ ที่หลายคนเนี่ยเอะใจแล้วก็ถูกใจกันมากนี่ก็คือเรื่องของ thermo scan นี่ครับเนี่ย เป็นเครื่องสแกนหน้าตรวจวัดอุณหภูมิอัจฉริยะหลายคนถามมาถึงใน inbox เมื่อช่วงเช้านี่ลองรีวิวให้ดูไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับก็แค่มายืนในตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เรา ติดตั้งป้ายเอาไว้แล้วก็ยืนสแกนปุ๊บ ไม่ต้องใช้ปืนจ่อยิงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ใช้กล้องสแกนก็ปรากฏว่า มีจุดผิดพลาด error เนี่ยนิดหน่อยประมาณสักแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแสง ย้อนแสงบ้างนะครับบางคนอาจจะเตี้ยเตี้ยกว่าเกณฑ์มาตรฐานบางคนอาจจะสูงเกินอย่างนี้แต่เครื่องนี้ออกแบบมาค่อนข้าง work มากๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม บรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยให้ ก้าวเข้ามาใกล้ๆคุณไกลไปนะคุณใกล้ไปนะหรือบางคนอาจจะ เขาเรียกว่า ให้ยืนตรงๆหน่อยอะไรเงี้ยนี่ผมสแกนใหม่ทีสิ โอ้นี่ปกติแล้วเมื่อเช้านี่สี่สิบสี่เอ้ยสามสิบสี่องศา Welcome to Nation ที วี นะครับ นี่ แล้วก็มีน้องสาวคนสวยนี่นะครับบุคลากรของ Nation ที วี ของเราเองคอยยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้าแล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติให้ หมูปิ้งกับปาท่องโก๋เราตอนนี้นะครับเก็บกระทะแล้วนะครับเก็บกระทะแล้ว นี่บริเวณด้านหน้านะครับนี่โอ้โหหลั่งไหลน้ำใจครับที่หลั่งไหลกันเข้ามาผ่านน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคอันนี้จากใครเอ่ยอ้าว Max Value นี่นะครับมาสดๆร้อนๆเลย เมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผ่านทุกช่องทางผ่านทุกแพลตฟอร์มของ Nation ที วี ถ้าได้ยินได้ฟังหรือว่าได้พบเห็นนะครับ เราดีใจมากนะครับข้างนอกนี่ฮะ นี่ก็อยู่ระหว่างเตรียมสถานที่นะครับเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากฝ่ายความมั่นคงจะเดินทางมาถึงที่นี่นะฮะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณฉายบุญนาคมีคุณฉัตรชัยพุกโคกหวายนะครับ ซึ่งเป็นผู้บริหารในส่วนของทีวีต้องย้ำว่าวันนี้เนี่ย Happy Birthday วันนี้คือวันเกิดทีวีนะครับในส่วนของทีวีเนชั่นช่อง ยี่สิบสอง จากเดิมที่เราเคยออกอากาศตอนเปิดสถานีจากแพลตฟอร์ม เสาอากาศจากแพลตฟอร์มดาวเทียม ยู บี ซี ช่อง แปด นะครับหลายคนนั้นจำมาได้ ยู บี ซี แปด นะครับออกอากาศครั้งแรกจากนั้นเราก็ร่วมกันผลิตรายการส่งคนข่าวของเราเนี่ยไปทำรายการส่งเบื้องหลังของเราไปประจำทาง ไอ ที วี นะครับไปทางช่องเก้าอสมท นะครับ บุคคลเบื้องหน้าที่จำกันได้แม่นก็คือมีคุณกนกคุณธีระ นะครับในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่ Nation ที วี แห่งนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นมา Nation ที วี ก็ได้ ขยับขยายไปอยู่ในแพลตฟอร์มของไทยทีวีหรือว่า ที ที วี ช่องที่หนึ่งนะครับในในชื่อ Nation Channel ก็จะต้องติดเสาอากาศแบบ เดือยหมูหรือเป็นจานตะแกรงสีดำๆนะครับจากนั้นเรื่อยมาก็ไปอยู่บนแพลตฟอร์มทีวีดาวเทียม ก็ถือว่าได้เรตติ้งแล้วก็เป็นสถานีที่พิสูจน์เรื่องของข่าวสารที่ครบแม่นยำรอบด้านวิเคราะห์เล่าข่าวได้ชัดเจน มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นจนถึงยามดึกยามดื่นเราก็จะได้รับชมกันแบบนี้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้จนกระทั่งณวันนี้ครับวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบ ปี เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับกับแพลตฟอร์มของดิจิตอลทีวีทีวีที่ทุกบ้านต้องมีก็คือ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเราจะย้ำว่าจะใช้ ศาสตร์ของนักสื่อสารมวลชนที่ดีนำเสนอความจริงอย่างรอบด้าน นี่คุณนลินทร์ลงมาแล้วคุณนลินทร์ เพิ่งจัดรายการจบนะครับเก็บตกจากเนชั่นภาคเที่ยงเมื่อสักครู่นี้กับคุณประชาไทยนั่นเอง เมื่อเมื่อเช้าก็จะมีทางคุณอัญชลีคุณหนุ่มสันติสุขนะฮะ คุณกนกคุณธีระคุณเจต แล้วก็มีผู้หลากหลายผู้ประกาศนะครับกองบรรณาธิการโอ้โหตั้งแต่รายการขยี้ข่าวเช้าเนชั่นคนข่าวเข้ม เนชั่นบิสอินไซต์ เนชั่นสุดสัปดาห์ Weekend นะครับ แล้วก็อะไรนะเนชั่น ออกคมชัดลึกก็มีนะครับคุณต้นวรเทพ นี่นี่คือตึกใหม่ของเรานะครับส่วนในฝั่งนี้คือตึกเก่าคือตึก ปัจจุบันนี้เรียกว่า Interlink Tower นั่นเอง เดิมคือ Nation Tower นะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วส่วนนี่ครับตึกใหม่ของเราอยู่ที่นี่ครับ เป็นตึกที่เล็กย่อมลงกว่าเดิมแต่ว่าอบอุ่นนะครับมีทั้งหมดสิบเอ็ดชั้น ถ้าใครจะรอดูนะครับ บรรยากาศสดๆที่ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงจะเดินทางมาก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับถ้าเบื่อก็เดี๋ยวไลฟ์สดจบแล้วท่านก็ลองมาดูย้อนหลังได้หรือยังติดตามผ่านทาง ทีวีช่องยี่สิบสองนะครับก็จะมี บรรยากาศส่งตรงไปให้ อ๋อสวัสดีคุณหมิวครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมิวทักทายคนดูทางบ้านหน่อยคนดูกันเยอะเหลือเกินผม
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็เป็นครบรอบ ยี่สิบ ปี เนชั่นทีวี นะคะ ก็จะมีบรรยากาศวันนี้นะคะ มีการจัดงานนะคะ แล้วก็จะมีอาหารด้วย แต่ว่าอาหารหมดแล้ว <laughs> ไม่ทันค่ะ
ทันไหมทันได้ได้ชิมไหม
ได้ชิมได้ชิมนิดนึงนะคะ ชิมไปประมาณสองชาม ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็แขกก็จะเริ่มทยอยมานะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นแฟน เนชั่นทีวี แล้วก็ให้การสนับสนุน เนชั่นทีวี แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
มีคนทักมาบอกว่าทำไมลายกนกมักหาแบบผู้หญิงสาวๆที่เป็นแบบผู้ผู้ผู้พิธีกรคู่หาหาแบบหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยมีเคล็ดลับอะไรบอกเขาหน่อยมีคนก็ถามมา
เราต้องกรีนคีนนะคะ เราก็ถ้าเกิดว่าอยากผอมก็สามารถเข้าไปในสมาคมหม้อทอดไร้น้ำมันได้ เพราะว่ามีคนดึงดิฉันเข้าไปก็คือ
สมาคมไอ้น้ำมันนะ
หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ลายกนกก็จะมีผู้หญิงสามคน แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไทยๆเข้มๆหน่อย อันนี้ก็จะแบบสวยเซ็กซี่นะคะ คุณพลอยก็จะหวานๆนิดนึงค่ะ
น้องเอฟสาริตาอยู่ด้วยนะครับทักทาย
สวัสดีค่ะ อ่า อ้าวโยนเลยเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Nation ที วี นะคะ แล้วก็คนที่ติดตามไลฟ์อยู่ด้วย ก็ในวันนี้ถือว่าเป็น ยี่สิบ ขวบของ Nation ที วี นะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าวันนี้คนที่มาอวยพรช่องหรือว่าคนที่มาสวัสดีจะเป็นคนที่ร่วมกันทำบุญด้วย เพราะว่าในวันนี้นะคะ ทาง Nation ที วี ของเราขออนุญาตไม่รับกระเช้าหรือว่าไม่รับเค้กไม่รับของขวัญใดๆ แต่ขอเป็นสิ่งของบริจาค เพื่อที่ Nation ที วี ของเรานะคะ จะเป็นสื่อกลางในการนำของบริจาคเหล่านี้ไปส่งต่อให้กับพี่น้องชาวไทยที่เดือดร้อนต่อไป ก็ถือว่า ร่วมกันทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมไทยต่อไปค่ะ ยี่สิบ ขวบแล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมฝากติดตาม Nation ที วี ด้วยแล้วก็
เราจะอยู่ไปจนถึงอายุสี่
ไปอีกเรื่อยๆไม่มีวันจบไปเรื่อยๆค่ะเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
จะอยู่ยันเนชั่นสี่สิบหรือว่าเฟรมสี่สิบ
คิดดูก่อน <laughs> คิดดูอีกที
รู้ตอนนี้เลยแล้ว
คือถ้าเนชั่นไม่ไล่ออกก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเออก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆถ้าเขายังไม่ไล่เราออกนะคะ จะไปแล้วไม่ใช่หรออ๋อ
ยังค่ะดิฉันยังอยู่นะคะวันนี้วันนี้อย่าลืมนะคะเราจะต้องดูรายการเนชั่นเจาะข่าวคุณเฟรมช่วงอะไรนะคะ
อ๋ออ๋อ อ่า เจาะข่าวทั่วไทยค่ะสามโมง บ่ายสามโมงสี่สิบอ่าบ่ายสามโมงสี่สิบแล้วของคุณ
ของดิฉันมาตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะถึง
อ่า
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะอันนี้จะเป็นข่าวที่มันเกี่ยวกับปากท้องของคนนะคะแต่ว่าก็มีสาระแต่อันนี้จะเป็นเน้นการเมืองนะ
การเมืองการเมืองดุดุ
ใช่
คุณอยู่เพียบเลยอยู่บนห้องนู้น
<laughs> คุณอย่าพูดอย่างนี้สิคะ
ท่าทางจะแซ่บมากๆเลย
อ่
อ่
เมื่อกี้นี้
า
า
ฟังให้สัมภาษณ์ได้ยินอยู่โอ้โหประโยคทองทองอ่ะไหล
ใช่ไหม
เหรอคะ
เนี่ยทั้งคุณสนธิรัตน์ทั้งคุณอุตมะ
มาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้ว
ข้างบนใช่ไหมคะ
บอกเลยว่า Exclusive ข่าววันนี้เนชั่นที่เดียว
ใช่วันนี้ เนชั่นเจาะข่าวนะคะ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปใครอยากรู้ข่าวการเมืองห้ามพลาดและใครที่ติดตามเรื่องของปัญหาปากท้องเรื่องของเงินเยียวยาเนชั่นเจาะข่าวทั่วไทยวันนี้ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
อืม เอาเป็นว่าเปิด ยี่สิบสอง ตั้งแต่เช้าจนเช้าอีกวันหนึ่งไปเลย <laughs> ตอนเช้าอีกวันหนึ่งไปเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนช่องเลย ห้ามพลาดนะคะห้ามพลาดค่ะ
เออ ค่ะ ไปค่ะคุณตอง
ส่งไมค์ให้คุณต๊อบค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือถ้าเรารอบิ๊กป้อมตอนนี้นะครับผมว่าแบตจะหมดก่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวเรามาแบบมาดีเดย์กันอีกทีนึงนะในช่วงเวลาสำคัญในช่วงของการต้อนรับรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถือว่าเป็นแคนดิเดตอีกคนหนึ่งนะฮะที่จะตั้งทีมอยู่ในพลังประชารัฐไม่รู้ว่าผู้คนเนี่ยจะโหวตกันเยอะขนาดไหนเอาเป็นว่าจะมันจะเข้มข้นแน่นอนพร้อมๆกับการอวยพรกับทาง เนชั่นทีวี สถานีข่าวอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของข่าวเพราะทุกสนามข่าวเราคือตัวจริงวันนี้ผมต๊อบ wootthinan นาหิมช่วงนี้ขอลาไลฟ์สดไปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ